โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ช่องที่คุณกำลังรับชมอยู่ในตอนนี้ก็คือ PeTer Hub นะครับผมก็คือคลิปนี้ผมจะออกมาสรุปประเด็นดราม่านะครับ ที่ผมได้ไปเล่น map ที่มีชื่อว่า เอ่ออะไรสักอย่างนี่แหละเป็น map โจโจ้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เอ่อนั่นแหละครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว ไอ มาให้นะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะครับ ซึ่งประเด็นดราม่านะครับก็คือ เอ่อ ผมเนี่ยได้ไปอัดคลิปกับช่อง Dragon Red Legend นะครับ ซึ่งเราเนี่ยมีคอนเทนต์ว่าเราจะไป gangbang คนนะครับในเซิร์ฟนั้น ซึ่งเซิร์ฟนั้นนะครับเป็นเซิร์ฟที่เอาไว้ gangbang คนอยู่แล้วครับผม ก็คือโดยการที่เราอะหา Stand นะครับ เพื่อจะมาแกล้งคนนะครับ แต่ว่าดันมีคน คนคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าดันมีคนคนหนึ่งนะครับ ได้ออกมาแกล้งผมนะครับ ออกมาฆ่าผม และได้มีการกล่าวหาผมว่าผมทำผิดที่ไปแกล้งคนอื่นนะครับ ซึ่งผมขอพูดตรงนี้เลยว่าผมไม่ได้ผิด เพราะเกมออกแบบมาให้เราฆ่ากันอยู่แล้ว ซึ่งทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ชอบที่ผมไปแกล้ง ไม่ชอบที่ผมไปฆ่า ซึ่งเกมออกแบบให้เรามาฆ่ากัน คุณไม่ชอบ คุณก็ออกไปเลยครับ ผมพูดตรงนี้เลยนะ แล้วทางน้องเลดดากอน เอ้ยดากอนเลดเนี่ยก็ได้บอกเขาว่าออกออกจากเซิร์ฟไปเลย ซึ่งทางคนคนนั้นน่ะได้มีการมากวนผมตลอดคลิปเลยนะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่เขาไม่ออก ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แล้วเอ่อเขาก็ได้พูดว่าช่องเขามี สามหมื่น sub แล้วจะมาสั่งเขาให้ออกจากเซิร์ฟแบบนี้ไม่ได้ คำคำนี้แหละครับทำให้ผมแบบฉุนเลยแบบโอ้โหผมหัวร้อนเลย อันอื่นผมก็ยังไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าโลกใบเนี้ยด้วยความที่เอ่อไม่ว่าคุณจะทำ YouTube หรือคุณไม่ทำ YouTube คุณมีคนติดตามแค่หนึ่งคน หรือคุณจะมีสิบคนร้อยคนหมื่นคนแสนคนล้านคน คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเหยียดคนอื่นแบบนี้ครับ โอเค ผมช่องผมมีหนึ่งร้อย sub ก็จริง ช่องคุณมีสามหมื่น sub แล้วคุณจะมาเหยียดผมแบบนี้ไม่ได้ครับ เราทุกคนต่างมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับผม ซึ่งเผมขอพูดแค่นี้พอนะครับ ผมไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับผม แล้วก็ผมไม่ได้ถามสอบถามชื่อช่องเขา เขาอาจจะโกหกก็ได้ แต่ผมขอบอกตรงนี้เลยว่า ถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์จริงเนี่ย คุณมี สามหมื่น sub จริงเนี่ย โอ้โห บอกได้เลยว่า เป็นผมนะ ผมแบบโคตรอายอะที่แบบต้องตัวเองพูดแบบนั้นออกไปอะ อันนี้ผมขอพูดเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่ เออเขามาเหยียดผมแบบเนี้ยนะครับ ผมไม่ชอบใครก็ไม่ชอบนะครับ การโดนเหยียดเนี่ย อืม นะครับ ก็แต่ว่าผมไม่ได้รู้ชื่อช่องเขานะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยรู้ชื่อช่องเขานะครับผมอาจจะเอามาลงคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เอามาประจานให้ดูเลยนะว่าช่อง สามหมื่น sub เนี่ยมาเหยียดช่องร้อย sub แบบนี้ ถ้าผมรู้ชื่อช่องนะ ผมจะ report เลย ผมพูดตรงๆนะครับ ผมเสียความรู้สึกมากอะแบบเป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันแล้วมาเหยียดกันแบบนี้มันไม่ใช่นะครับ นี่แบบคนไทยทำไมเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่ช่องผมคนเดียวนะครับ ที่โดนเหยียดรวมถึงช่องน้องดากอนเลสด้วยนะครับ เพราะว่าช่องน้องดากอนเลสเนี่ยมี sub น้อยกว่าผมอีกนะ มี ห้าสิบ sub นะครับ ซึ่งมันทำให้ผมและน้องเขารู้สึกไม่ดีนะครับ ไม่โอเคเลยกับการกระทำของคนคนนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บายครับ